ขายบ้านเดี่ยว ชั้นเดียว เนื้อที่ สี่สิบห้า ตารางวา อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท รายละเอียดบ้าน มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องน้ำนอก สำหรับลูกค้า หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว บ้านเดี่ยว ชั้นเดียว อยู่ทางเข้า หน้าขนส่งอำเภอหันคา ซื้อไปแถมกิจการ ทำพรบ ประกันภัยรถยนต์ จักรยานยนต์ ร้านอาหารตามสั่ง ทำต่อได้ทันที ห่างจากตลาดหันคา ประมาณ สอง กิโล ซื้อบ้านแถมกิจการให้ด้วย ทำเลดี ขายราคาถูกแบบนี้ ไม่มีมาบ่อยนะคะ ขายรวม หนึ่งล้านห้าแสนบาท ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจติดต่อสอบถาม ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก สี่ สอง สาม หก หนึ่ง เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะคะ จะซื้อจะขาย บ้าน ที่ดิน ติดต่อมาได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางเพจและช่อง YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ